เตรียมต้อนรับการกลับมาสุดยิ่งใหญ่ของเกม Audition Mobile พร้อมกับระบบเกมที่ทำให้คุณได้เต้นกับเพื่อน เต้นดูโอ เต้นกับหวานใจของคุณ กับเกมที่น่าคิดถึงในสมัยก่อน และก็ยังมีโหมดในเกมให้เลือกเล่นมากมาย พร้อมทั้งเสื้อผ้าน่ารักมากมายภายในเกม ที่จะให้คุณแต่งตัวตามความชอบของตัวเอง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเต้นครั้งนี้ ก็ขยับตัวออกมาเต้นกันได้เลยใน Audition Mobile พบกันในเร็วๆนี้ Tree of Savior Mobile ร่วมกับค่ายเกม Extreme IMC Game การผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พบกับเฟสเรื่องภายในเกม สุดน่าตื่นตาตื่นใจ ระหว่างฝั่งเทพ และก็ปีศาจ คุณจะได้รับพรจากพระเจ้าเพื่อปกป้องโลกใบนี้ เลือกอาชีพที่คุณต้องการ และเริ่มออกเดินทางร่วมกับเพื่อนๆ ลง dungeon และช่วยเหลือผู้คนกับภาพเกมที่สุดคลาสสิก skill ตัวละครที่สุดอลังการ และความสามารถในแต่ละสาย คอยช่วยเหลือและ support กัน เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นแนวหน้าของเกม และก็การตามล่าบอสตาม dungeon quest ปราบศัตรูเพื่อปกป้องชาวเมือง กับภัยร้ายที่กำลังคืบคลานมา และก็การเดินทางในหลาย ๆ รูปแบบ ผู้คนภายในเมืองที่มีท่าทางและสมจริง
ฉันไม่คุยกับนายหรอกนะ เพราะนายไม่พูดถึงวิญญาณ
พูดวิญญาณนั่นหรือ นี่ไง เก๊กเท่บาดตาบาดใจ พร้อมกับระบบเกมที่แต่งตัวได้แบบอิสระ และก็ตกแต่งของภายในบ้าน เพื่อให้เพื่อนคุณได้มาเข้าร่วมในปาร์ตี้ภายในบ้านของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การตกแต่งบ้านของคุณจะเป็นรูปแบบไหน คุณก็สามารถตกแต่งได้ตามความชอบของคุณ ถ้าคุณอยากพบความสนุกแบบนี้ก็เจอกันได้ที่ Tree of Savior Mobile ในเร็วๆนี้